ดูที่อยู่วันนี้จะพามาชม บ้านเดี่ยว1ชั้น สร้างใหม่ หลังใหญ่ ห้องด้านในกว้าง มีพื้นที่ใช้สอยรอบบ้าน ใกล้ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ เดินทางเข้าเมืองสะดวก ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดูที่อยู่วันนี้จะพาทุกคนไปชมบ้านเดี่ยวหลังนี้กันค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านใหม่เพิ่งก่อสร้างเสร็จ ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว 1 ที่จอดรถ บนพื้นที่ 57 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกว่า 150 ตารางเมตรเลยค่ะ โดยการเดินทางมาที่บ้านหลังนี้ เดินทางสะดวกมากๆค่ะ มาจากถนนเส้นซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง เข้ามาในซอยเพียง 3 นาที ใกล้กับแยกป่าแดดเพียง 5 นาที ห่างไทยวัสดุสาขาเชียงใหม่เพียง 8 นาที และใกล้กับโรงพยาบาลสารภีเพียง 8 นาทีค่ะ มาชมที่ตัวบ้านกันค่ะ ด้านหน้าตัวบ้านมีที่จอดรถสำหรับรถยนต์ 1 คัน มีหลังคาโรงจอดรถพร้อมไฟส่องสว่างให้ด้วยค่ะ ตัวบ้านยกสูงจากพื้นดิน 1 เมตรค่ะ ด้านหน้าใช้เป็นประตูกระจกบานเลื่อน เข้าไปในตัวบ้านจะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นค่ะ งานฝ้าเพดานเป็นงานฝ้าหลุมซ่อนไฟ บอกเลยว่ามีพื้นที่ใช้สอยกว้างมากๆ สามารถตกแต่งได้ตามที่คุณต้องการเลยค่ะ ห้องน้ำกลางบ้านตกแต่งในสไตล์สีดำเทา มีการกั้นโซนสำหรับอาบน้ำให้ด้วยค่ะ โดยติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูที่ห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนแรกจะอยู่หน้าบ้าน มีขนาดกว้างค่ะ สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลายชิ้นเลย สำหรับห้องนอนอีกห้องนะคะ จะอยู่ฝั่งหลังบ้านค่ะ อยู่ตรงข้ามกับห้องนอนห้องแรก มีขนาดกว้างพอๆกันเลยค่ะ จัดตกแต่งห้องได้ตามใจชอบเลย ไปดูที่ห้อง Master Bedroom กันค่ะ เป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ จัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ตามใจชอบ วางเตียง king size ได้สบายๆเลยค่ะ โดยสามารถกั้นด้านหลังของห้องให้เป็นพื้นที่ Walk-in Closet ได้อีกด้วยค่ะ และในห้องนอนนี้ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ พร้อมชุดสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ติดกับห้องนั่งเล่นจะเป็นห้องครัวค่ะ มีการ built-in เคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อย พร้อมติดตั้งซิงค์ล้างจานให้เรียบร้อยเช่นกันค่ะ สามารถเดินทะลุออกไปหลังบ้านได้ โดยหลังบ้านสามารถจัดเป็นพื้นที่ซักล้างของบ้านได้ค่ะ บ้านหลังนี้ราคาเพียง 2.49 ล้านบาทเท่านั้น ฟรีค่าโอน ถ้าสนใจบ้านหลังนี้สามารถนัดดูบ้านจริงกับเรา พร้อมลองยื่น Pre-Approve ดูวงเงินก่อนซื้อได้ค่ะ เรายื่นเรื่องพร้อมดำเนินการเอกสารให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าสนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่เพจดูที่อยู่ หรือช่องทางอื่นๆของดูที่อยู่ได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ดูที่อยู่ต้องลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับดูที่อยู่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ